สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการปฏิบัติการพลิกชีวิต Money Makeover สาระดีๆ น่ารู้ที่เกี่ยวกับเรื่องการวางแผนการเงินแบบองค์รวมนะครับ อย่าลืมนะครับ คอลัมน์ของเรานี่เน้นเรื่องการวางแผนแบบองค์รวม คือเราจะคิดทุกอัน คิดทุกเรื่องนะครับที่เข้ามานะครับ สำหรับสัปดาห์นี้นะครับ ใครที่มีความคิดหรือมีการวางแผนไว้แล้วว่า อยากจะมีเงินใช้หลังเกษียณเนี่ยนะฮะ สักเดือนละ ห้าหมื่น บาท ฟังทางนี้ครับ คุณธนาทรคล่องการเขียนมีแพลนมาแนะมีแพลนมาแนะนำแล้วครับ สวัสดีครับ คุณธนาทร
ครับ สวัสดีครับ
ครับ เชิญเลยครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นตอนที่เราจะคุยกันเรื่องของคนที่ต้องการเกษียณที่อายุ หกสิบ นะครับ แล้วก็มีเงินไว้ใช้จ่ายเดือนละ ห้าหมื่น หลังเกษียณจนถึงอายุ แปดสิบห้า ปี ต้องวางแผนการเงินอย่างไรนะครับ มาดูเคสนี้กันนะครับ เคสนี้เป็นเพศชายอายุ สี่สิบห้า ปี สถานภาพโสดอยู่นะครับ มีอาชีพเป็นพนักงานบริษัทเอกชน มีบุคคลภายใต้การอุปถัมภ์นี่นะครับ สองท่านคือคุณพ่ออายุ เจ็ดสิบห้า คุณแม่อายุ เจ็ดสิบ ปี มีเป้าหมายทางการเงินที่เข้ามาพูดคุยกับผมเนี่ย สามระยะด้วยกันทั้งหมดเนี่ย หก เรื่องนะครับ แบ่งเป็นเป้าหมายระยะสั้นนี่คือต้องการทำทันทีเลยมีอยู่ สาม เรื่อง เรื่องที่หนึ่งต้องการวางแผนทำประกันสุขภาพเพิ่มเติม เรื่องที่สองนะครับ ต้องการวางแผนบริหารเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน ข้อสามนี่คือต้องการเพิ่มมูลค่าเงินออม เป้าหมายระยะกลางนะครับ เขาบอกว่าต้องการปลดหนี้ทั้งหมดก่อนเกษียณ แล้วก็ข้อสองคือต้องการซื้อรถยนต์คันใหม่นะครับ ตั้งงบประมาณเอาไว้ที่ หนึ่งจุดสอง ล้าน ภายใน ห้า ปี โดยการที่อาจจะขายรถคันเก่าออกไปนะครับ แล้วก็มีเป้าหมายระยะยาวคือเรื่องของการเกษียณที่อายุ หกสิบ ปี มีเงินไว้ใช้จ่ายเดือนละ ห้าหมื่น จนถึงอายุ แปดสิบห้า นะครับ ต้องทำอย่างไร
อืม
พอเราทราบเป้าหมายทางการเงินของผู้รับคำปรึกษานะครับ เราก็จะมาตรวจสุขภาพทางการเงินของเขากันต่อ โดยที่เราจะดูนะครับ ข้อมูลทางการเงินอยู่ สอง ด้านนะครับ ด้านที่หนึ่งก็คือเรื่องของงบดุล
กระแสเงินสด อืม
และก็งบกระแสเงินสด อ่า เดี๋ยวมาดูงบดุลกันก่อน งบดุลนี่คือการนะครับ ตรวจสุขภาพทางการเงิน เบื้องต้นว่าวันนี้เรามีสถานะทางการเงินเป็นอย่างไร นะครับ มีสิน สินทรัพย์เก็บไว้ที่ไหนบ้างนะครับ แต่ละที่ที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยนะครับ เราเอาเงินไปลงทุนในที่ใดๆบ้างเนี่ย ได้ผลตอบแทนเท่าไหร่ แล้วก็มีหนี้สินอะไรอยู่บ้างนะครับ โดยที่งบดุลส่วนบุคคลของท่านนี้นะครับ เขามีสินทรัพย์สภาพคล่องเนี่ย เป็นเงินฝากออมทรัพย์อยู่ หนึ่งล้านสองแสนบาท
อืม
ดอกเบี้ยที่เขาได้จากบัญชีออมทรัพย์นะครับ อยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ มีสินทรัพย์เพื่อการลงทุนรวมกันแล้วเนี่ยอยู่ที่ สี่ล้านแปดแสนบาท โดยที่แบ่งเป็นประกันสะสมทรัพย์ ตัวนี้เนี่ยจะครบสัญญาในเดือนธันวานะครับ อีกไม่กี่เดือน
ไม่นาน ไม่นาน
จะได้เงินมา หนึ่งล้านบาท ก็เงินก้อนนี้ก็สามารถที่จะนำไปลงทุนเพื่อเป้าหมายในอนาคตของตัวเองได้ ถัดมาเป็น
ครับ
Provident Fund ซึ่งนโยบายการลงทุนของ Provident Fund ของเขาเนี่ยเป็นตราสารหนี้ทั้งหมดเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีมูลค่า เอ่อ เอ็น เอ วี นะครับ มูลค่ารับซื้อคืนหน่วยลงทุนอยู่ที่ สองล้านห้า นะครับ ผลตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
มี อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ เป็นตราสารหนี้เหมือนกัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มูลค่าหน่วยลงทุนปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสน ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รวมสินทรัพย์ลงทุนเนี่ยที่บอกว่า สี่ล้านแปด เนี่ย ผลตอบแทนเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์
อืม
ในขณะที่มีทองคำนะครับ มูลค่า สิบ บาท เอ่อ ก็มูลค่าก่อนวันที่เราอัดรายการนี่มันบาทละ หกหมื่นเจ็ดพัน นะ แต่เมื่อเช้ามันเหลือประมาณ
อืม
หกหมื่นสี่พัน อันนี้ทำมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ
<chuckles>
อยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่น ผลตอบแทนเฉลี่ยของทองคำย้อนหลังไปแบบ สิบ ปีย้อนหลังเนี่ยจะอยู่ประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แต่ปีนี้เกิดอะไรขึ้นนะครับคือ
โอ้ พรวดเลย
ตั้งแต่ต้นปีขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาประมาณ สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ
อืม
สินทรัพย์ เอ่อ อื่นๆนะครับ เป็นสินทรัพย์ส่วนตัวก็คือมีคอนโดที่อยู่อาศัยปัจจุบันเนี่ยอยู่ที่มูลค่า สามล้านแปดแสน บาท รถยนต์ หนึ่ง คัน มูลค่า แปดแสน บาท แล้วก็เครื่องประดับนะครับ หนึ่ง ล้านบาท ทรัพย์สินรวมของเขาอยู่ที่ประมาณ สิบสองล้านสองแสนเจ็ดหมื่น ผลตอบแทนเฉลี่ยจากการลงทุนในเงินฝากนะครับ สินทรัพย์ลงทุนแล้วก็ทองคำเนี่ยรวมแล้วให้ผลตอบแทนอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ลงทุนแบบนี้ยังแพ้เงินเฟ้ออยู่นะครับ
อืม
เงินเฟ้อเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี
ครับ
ส่วนหนี้สินของเขาเนี่ยนะครับ อยู่ที่หนี้คอนโด ซึ่งมีมูลค่าหนี้คงค้างอยู่ที่ประมาณ สามล้านหนึ่งแสน บาท
อืม
หนี้คอนโดตัวนี้ผ่อนจนถึงอายุ หกสิบห้า ปี ซึ่งก็เป็นหนึ่งในเป้าหมายที่เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะปลดหนี้ก้อนนี้ก่อนที่เขาจะเกษียณ
อาที่เขาบอกไว้ เกษียณอืม
ซึ่งจะเกษียณ หกสิบ ถ้าผ่อนไปจนถึงอายุ หกสิบห้า นี่ลำบากเลยตอนอายุตั้งแต่ หกสิบ หลังเกษียณเนี่ย
ช่วงหกสิบถึงหกสิบห้าเนี่ยเนาะ
ยังต้องมานั่งผ่อนอยู่อย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ไหว
อื ม
นะครับ ถ้าดูแบบนี้นะครับ ตัวหนี้สินของเขาเนี่ยอยู่ที่ สามล้านหนึ่ง ในขณะที่ทรัพย์สินอยู่ที่ประมาณ สิบสองล้านสองแสน
สิบสองล้าน อืม
นะครับ ความมั่งคั่งสุทธิหรือว่าส่วนที่เป็นของเขานะครับ ก็คือเอาสินทรัพย์ตั้งลบด้วยหนี้สินเนี่ย จะอยู่ที่ประมาณ เก้าล้านหนึ่งแสนบาท อัตราส่วนของหนี้สินต่อทรัพย์สินเนี่ยนะครับ หนี้สินของเขาเนี่ยแบ่งเป็นนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินที่เขามีอยู่ ก็ส่วนใหญ่ก็เป็นหนี้สินระยะยาว
สบาย
ซึ่งก็เป็นหนี้คอนโดที่เป็นที่อยู่อาศัย
ๆ
ก็ถือว่าเป็นหนี้ที่ดี ไม่ใช่เป็นพวกสินเชื่อบุคคล หรือว่า
สบาย ๆ
หนี้บัตรเครดิต
อืม
หรือว่าหนี้นอกระบบนะ
ครับ
อัตราส่วนแบบนี้ก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี หนี้สินเนี่ยไม่ควรเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของสินทรัพย์ที่เรามีอยู่
อืม
ถัด ถัดมาเราจะมาดูว่าทรัพย์สินของเขานะครับ ส่วนใหญ่จะอยู่ในที่ ที่ไหนนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยทรัพย์สินอยู่ในรูปแบบของสินทรัพย์ส่วนตัว คอนโดรถยนต์เครื่องประดับเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของทรัพย์สินที่มีอยู่ทั้งหมด
อืม
สินทรัพย์ลงทุนเนี่ยนะครับ รวมกันแล้วอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็สินทรัพย์สภาพคล่องนะครับ อยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ เดี๋ยวมาดูในส่วนที่เป็นงบกระแสเงินสดนะครับ งบกระแสเงินสดตัวนี้บอกอะไรเรานะครับ บอกถึงนะครับความสามารถในการหารายได้ของเราว่าวันนี้เรามีช่องทางในการหารายได้นะครับ กี่ช่องทางนะครับ แล้วรายได้ของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะมาจากรายได้จากการทำงานหรือเป็นรายได้จากสินทรัพย์ของเรา เคสนี้นะครับ มีรายได้จากการทำงานเป็นหลักเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ มีเงินเดือนอยู่ที่เดือนละ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
อือฮึ
โบนัสแบบการันตีนะครับ สองเดือนอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาท มี Provident Fund ที่บริษัทสมทบให้นะครับ
อืม
บริษัทสมทบให้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็อยู่ที่ แปดพันสี่ร้อย บาท รายได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจาก Active Income อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาท โดยเฉลี่ยเนี่ยก็รายได้อยู่ที่ประมาณเดือนละ
ต่อปี
หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท
ครับ
ทีนี้มาดูค่าใช้จ่ายนะครับ ว่าพฤติกรรมการใช้จ่ายของเขาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับ รายจ่ายจำเป็นของเขาเนี่ยมีค่าผ่อน มีผ่อนคอนโดอยู่ที่ สองหมื่น กับอีก ห้าร้อย บาท ส่วนกลางคอนโดอยู่ที่ปีละ สองหมื่น ประกันสังคมเดือนละ เจ็ดร้อยห้าสิบ ประกันรถยนต์เดือน อ่า ปีละ สองหมื่น บาท ค่าบำรุงรักษารถภาษีรถยนต์ปีละ สองหมื่น บาท รายจ่ายจำเป็นของเขาเนี่ยนะครับ อยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ถ้าคิดเป็นอัตราส่วนต่อรายได้เนี่ย รายจ่ายจำเป็นอยู่ที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ถือว่ารายจ่ายจำเป็นเนี่ยค่อนข้างน้อย
น้อย
ถือว่าโอเคแล้ว
น้อยมาก อืม
รายจ่ายจำเป็นไอ้พวกผ่อนต่างๆเนี่ยไม่ควรเกิน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของรายได้นะครับ แต่เคสเนี่ยถือว่า
ไม่มีเลย
ผ่อน ผ่อนอะไรเนี่ยน้อยมาก
อืม
มาดูรายจ่ายผันแปรนะครับ รายจ่ายผันแปรมีค่าสาธารณูปโภคนะครับ เดือนละ หกพัน บาท ใช้จ่ายส่วนตัวนะครับ เดือนละ สองหมื่นห้าพัน บาท เลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่นะ ไม่ได้อยู่ด้วยกันคุณพ่อคุณแม่อยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ ก็เลี้ยงดูคุณพ่อคุณแม่เดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท มีค่าท่องเที่ยวนะ ปีละ หนึ่งแสน ค่าเดินทางน้ำมันทางด่วนเดือนละ ห้าพัน รายจ่ายภาษีนะครับ เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท มีช้อปปิ้งเดือนละ ห้าพัน ภาษีสังคมเนี่ยปีละ หนึ่งหมื่น บาท รายจ่ายผันแปรอยู่ที่ เก้าแสน ถ้าคิดเป็นอัตราส่วนต่อรายได้เนี่ย รายจ่ายผันแปรอยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อไปรวมรายจ่ายทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
รวมรายจ่ายผันแปรบวกรายจ่ายจำเป็นเนี่ย อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาท ก็ตกเดือนละแสนนะครับ หนึ่งล้านสองแสน บาทเนี่ย ถ้าคิดเป็นอัตราส่วนต่อรายได้ รายจ่ายรวมของเขาอยู่ที่นะครับ ประมาณ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม ก็
ซึ่งถือว่าโอเคเพราะว่ารายจ่ายสำหรับคนที่ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่
สูงอยู่เหมือนกันนะ อ๋อ ต้องมี อ่า มีบุคคลที่ สาม อยู่ อืม
ไม่ควรเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเป็นคนโสดรายจ่ายไม่ควรเกิน
ครับ
หกสิบเปอร์เซ็นต์
อืม
เท่ากับว่าเขามีความสามารถในการเก็บเงินเนี่ยนะครับ ได้ถึงปีหนึ่งเนี่ยประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ มาดูกันว่าเขามีรายจ่ายเพื่อการออมนะครับ เก็บเงินในรูปแบบไหนนั่นแหละ ก็คือหักเงินเดือนเป็น Provident Fund นะครับ สะสมอยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ แปดพันสี่ร้อย บาท แล้วก็บริษัทสมทบให้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของเงินเดือนนะ แปดพันสี่ร้อย มี อาร์ เอ็ม เอฟ นะครับ ลงทุนอยู่เดือนละ สองหมื่น บาท มีเงินฝากออมทรัพย์นะครับ เอ่อ อยู่ที่เดือนละหมื่น เท่ากับว่าเขาฝากเงินเนี่ยทั้ง <coughs> ออมทรัพย์ แล้วก็ลงทุนในพวก Provident Fund รวมถึง อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยนะครับ เดือนหนึ่งประมาณ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาท
อืม
ปีหนึ่งเนี่ยก็ประมาณ <coughs> ห้าแสนหกหมื่นบาทครับ
ครับ
คิดเป็นสามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของรายได้ของเขา ก็ถือว่ายอดเยี่ยมเลยนะครับ
อืม
เก็บได้ปีละครึ่งล้านเนี่ย แต่ทีนี้มาดูว่าเป้าหมายของเขาเนี่ยนะครับ ที่เขาบอกว่าเขาต้องการใช้จ่ายเดือนละ ห้าหมื่น บาทเนี่ยนะครับ
อืม
ไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า ปีเนี่ย มันจะเก็บแบบนี้เราไปถึงเป้าหมายได้หรือเปล่า เดี๋ยวเอาหน้าการเกษียณขึ้นมา อ่า หน้านี้นะครับ มันจะแสดงให้เห็นว่าวันนี้นะครับ เขาอายุ สี่สิบห้า แล้วต้องการเกษียณที่อายุ หกสิบ ก็คือช่วงระยะเวลาก่อนเกษียณมีเวลาทำงานอยู่ที่ ที่ สิบห้า ปี
สิบห้า ปี
และหลังเกษียณเนี่ยตั้งแต่อายุ หกสิบ เป็นต้นไปจนถึงอายุ แปดสิบห้า เนี่ย ต้องอยู่ใช้จ่ายเดือนละ ห้าหมื่น เป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีนะครับ
อืม
การที่เขาบอกว่าเขาต้องการใช้ ห้าหมื่น บาท มันคือนะครับเงินที่เราพูดถึงในวันนี้มูลค่าเงินณปัจจุบัน
อา ยังไม่ได้รวมเรื่องเงินเฟ้อ อืม
คือ ห้าหมื่น บาทณปัจจุบัน ไม่ได้บอกว่า ห้าหมื่น บาทตอนเกษียณเนาะหมายถึงว่า
อืม
มูลค่าเงินตามกาลเวลามันไม่เท่ากัน สมมุติถ้าเราบอกว่าเราต้องการใช้ ห้าหมื่น บาทในวันที่เราเกษียณเนี่ยนะครับมูลค่าเงินมันจะลดลง มูลค่าเงินตอนที่อายุ หกสิบ ถ้าเราเก็บไว้แค่ ห้าหมื่น เนี่ยณตอนนั้นเนี่ยเราเพิ่งอายุ สี่สิบห้า มูลค่าเงินมันจะด้อยค่าลงไปทำให้เราซื้อสินค้าและก็บริการต่างๆเนี่ยได้น้อยลงนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องมาคำนวณอัตราเงินเฟ้อที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนะครับก็ตอนอายุ หกสิบ เนี่ยนะครับเราจะต้องเตรียมเงินไว้ประมาณปีละ เก้าแสนสามหมื่น ซึ่งไอ้ เก้าแสนสามหมื่น เนี่ยมันตกอยู่ที่ประมาณเดือนละ เจ็ดหมื่นแปดพัน บาท เจ็ดหมื่นแปดพัน บาทตอนอายุ หกสิบ มีมูลค่าเท่ากับ ห้าหมื่น บาท
ห้าหมื่น
ในวันนี้นะครับฉะนั้นแทนที่เขาจะเตรียม หกแสน ต่อปีตอนอายุ หกสิบ เขาต้องเตรียมไปที่ เก้าแสน นะครับก็คือประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าบาทแล้วเขาต้องอยู่ต่อไปอีก ยี่สิบห้า ปีหลังเกษียณถ้าวันนี้นะครับหลังเกษียณเราไม่ลงทุนอะไรต่อเลยนะเอาเงินมาเก็บไว้ที่ตู้เซฟในบ้านเขาจะต้องเตรียมเงินเนี่ยนะครับกรณีที่ไม่มีผลตอบแทนดูแถบสีเขียวด้านซ้ายล่างนะครับอยู่ที่ สามสิบสี่ ล้านอันนี้กรณีที่บอกว่าไม่มีผลตอบแทนหลังเกษียณต้องมีเงินต้นอยู่ที่
อืม
สามสิบสี่ ล้านแล้วถอนเงินมาใช้นะครับปีละ เก้าแสนสามหมื่น บาทเป็นเวลา ยี่สิบห้า ปีบวกเงินเฟ้อด้วยปีละ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหลังเกษียณหาผลตอบแทนได้เท่าปัจจุบันที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องเตรียมเงิน ยี่สิบเจ็ดล้านสามแสนบาทอันนี้คือเงินต้นที่จะต้องหาให้ได้ณวันที่อายุ
อืม
หกสิบ แล้วใช้จ่ายปีละ
ครับ
เก้าแสนสามหมื่น หรือว่าเดือนละประมาณ เจ็ดหมื่นแปดพัน ซึ่ง เจ็ดหมื่นแปดพัน มีมูลค่าเทียบเท่ากับ ห้าหมื่น บาทในปัจจุบันนะครับ
อืม
ยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับเขาต้องเตรียมแต่วันนี้เนี่ยเขาเตรียมเอาไว้แล้วอยู่ที่ประมาณ หก ล้านนะครับกับอีก หกแสน บาทซึ่งไอ้ หกล้านหกแสน ถ้าไม่ขายสินทรัพย์ใดๆออกไปเลยนะครับและเขาเก็บไว้แบบนี้ด้วยผลตอบแทนทบต้นที่ หนึ่งจุดเจ็ด ณ ปัจจุบันเนี่ยเงินก้อนนี้นะครับทรัพย์สินก้อนนี้ หกล้านหกเนี่ยด้วยผลตอบแทนทบต้นที่ หนึ่งจุดเจ็ด เป็นเวลา สิบห้า ปีเนี่ยมูลค่าตรงนี้มันจะกลายเป็นประมาณ แปดล้านห้าแสน บาทในขณะที่เขาต้องการ
อืม
ยี่สิบเจ็ดล้านสามแสน เท่ากับว่าวันนี้เขาขาดเงินอยู่ประมาณ สิบแปดล้านเจ็ดแสน
อืม
แปดล้านเจ็ดแสน มีเวลาหา สิบห้า ปี นะครับ ด้วยผลตอบแทนจากการลงทุนเงินก้อนใหม่ที่เข้ามาที่เขาเก็บไว้ใน อาร์ เอ็ม เอฟ เดือนละ สองหมื่น นะครับ อยู่ใน Provident Fund นะครับ แล้วก็ฝากออมทรัพย์
เดือนละอา
ผลตอบแทนตรงนี้มันได้ หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
สำหรับเงินที่เข้าใหม่ ถ้าเขาเก็บเงินด้วยผลตอบแทน หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี แล้วมีเวลาเก็บเงิน สิบห้า ปี เพื่อให้ได้ สิบแปดล้านเจ็ดแสน เขาจะต้องใส่เงินเพิ่มเข้าไปทุกปีนะครับ ปีละ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาท
โอ้โฮ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยความสามารถในการเก็บเงินของเขาเนี่ยคือห้าแสนหกหมื่น
ได้ครึ่งเดียว
บาท
อืม
ครึ่งเดียวเท่านั้นเอง
ครึ่งเดียวเองอืม
ครึ่งเดียวของเป้าหมายที่เขาต้องการนะครับ
ครับ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าวันนี้เราเห็นภาพแล้วว่าเขาขนาดเขาเก็บเงินได้ปีละห้าแสน
ดีนะอืม
แต่ด้วยเป้าหมายของเขาไงฮะ เป้าหมายของเขาคือใช้
เออมันใหญ่
ห้าหมื่น เออ
ครับ
เมื่อวันนี้เป้าหมายนะครับ ใช้แค่ สองหมื่นห้าพัน หลังเกษียณ หรือ สามหมื่น หลังเกษียณเนี่ย
สบาย
มันไปได้ก็คือเก็บปีละ
ๆสบาย ๆอืม
ห้าแสนเนี่ย ไปถึงเป้าหมายได้ แต่ด้วยความที่เขาอยากใช้
ครับ
ห้าหมื่น นะครับ
ครับ
มันก็จะต้องเก็บเงินเพิ่มขึ้นครับ พี่ในบุญ
อืม ใช่
อ่าเดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้เราจะต้อง
วางแผนให้เขายังไง
วางแผน
อืม
ให้เขายังไงให้ไปถึงเป้าหมายที่เขาต้องการได้นะครับ
ครับ อืม
นะ เป้าหมายของเขาเนี่ยนะครับ ก็มีเป้าหมายระยะสั้นมาทวนนิดนึงนะ เป้าหมายระยะสั้นคือวางแผนทำประกันสุขภาพเพิ่ม
อา
วางแผนบริหารเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน เพิ่มมูลค่าเงินออมนะครับเป้าหมายระยะกลางคือปลดหนี้ทั้งหมดก่อนเกษียณ
อืม ครับ
แล้วก็ซื้อรถยนต์คันใหม่
ซื้อรถใหม่ อืม
ล้านสองใน ห้า ปี แล้วสำคัญสุดเลยก็คือเกษียณที่อายุ
ครับ
หกสิบ มีเงินใช้จ่าย ห้าหมื่น จนถึงอายุ แปดสิบห้าปี
แปดสิบห้า ครับ
อันนี้คือเป้าหมายทั้งหมดของเขานะครับ
อา
อ่า เดี๋ยวมาดูนะครับว่าเราจะวางแผนให้เขาอย่างไร เอางบดุลส่วนบุคคลตัวใหม่ที่เราวางแผนให้เขาแล้วนะครับ ขึ้นมาดู
อืม
อีกหน้าหนึ่งเป็นงบดุลส่วนบุคคล ในหน้างบดุลส่วนบุคคลนะครับ อ่า สิ่งที่ไฮไลท์สีแดงไว้เนี่ยมันคือการเปลี่ยนแปลงนะครับ จากเดิม
ครับ
<coughs> เขานะครับ มี เอ่อ asset allocation ของเก่าเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ในรูปแบบของเงินฝากกับกองทุนตราสารหนี้
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ครับ
ซึ่งทำให้ผลตอบแทนเฉลี่ยรวมของเขาเนี่ยอยู่แค่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ อ่ะ เรามาดูงบดุลส่วนบุคคลตัวใหม่นะ ก็คือตัวนี้ก่อนหน้านี้นะครับ เราจัด asset allocation ให้เขาเนี่ยเป็นเงินฝากทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะต้อง <coughs> มาดูว่าวันนี้ออมทรัพย์ของเดิมเขาเนี่ยมีอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนบาท ซึ่งตรงนี้เราจะกันไว้เป็นเงินสำรองเผื่อฉุกเฉิน
ครับ
ไอ้เงินสำรองเผื่อฉุกเฉินเนี่ยควรจะกันเอาไว้ สามถึงหก เท่าของรายจ่ายต่อเดือนนะครับ ซึ่ง
ครับ
สามถึงหก เท่าเนี่ยคืออยู่ที่ประมาณ สามแสน ถึง หกแสน บาท ตรงนี้ผมจะกันเอาไว้ประมาณ
ครับ
หก เท่านะครับ
อืม
หก เท่าเนี่ยก็คืออยู่ที่ หกแสน ฉะนั้น
ครับ
เงินที่เหลือของเขาอีก หกแสน เนี่ยเราต้องหาที่อยู่ให้เขาใหม่
ย้ายที่ใหม่ อืม
ใช่ ย้ายยังไงมาดูสินทรัพย์ลงทุน
ครับ
สินทรัพย์ลงทุนเดิมเนี่ยประกันสะสมทรัพย์เนี่ยเดี๋ยวเดือนธันวานะครับ
ก็
อีกสองเดือน ก็จะได้เงินก้อนมา หนึ่ง ล้าน จากประกันที่ครบกำหนดแล้วก็มีเงินคืนกลับมา
อืม
ตรงนี้นะครับผมจะให้เขาสปลิตเงินสองเป็นสองก้อนนะครับ
อา
ก็คือไอ้ก้อนประกันสะสมทรัพย์ หนึ่ง ล้านเนี่ยเอาไปลงทุนในกองทุนอสังหาริมทรัพย์ หกแสน
อืม
นะครับและอีกก้อนหนึ่งไปลงทุนในกองทุนหุ้นต่างประเทศอีก
ครับ
สี่แสน แล้วเงินจากออมทรัพย์ที่
อืม
<coughs> มีอยู่ล้านสองเนี่ย
อา
นะครับ เรากันเอาไว้ออมทรัพย์ออนไลน์หกแสน
ที่เหลืออยู่หก อืม
ก็จะเหลืออีก หกแสน อันเนี้ย
ครับ
<coughs> เอาไว้ในกองทุนอสังหาริมทรัพย์นะครับ
อืม
ที่ หกแสน บาท
ครับ
เท่ากับว่าถ้าเราปรับผลตอบแทนแบบนี้ปรับที่อยู่ของเงินนะครับ ผลตอบแทนก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จากเดิม หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกลายเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ จากการจัดสรร
อืม
asset allocation ใหม่ เงินฝาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเดิมนะเงินฝากกับกองทุนตราสารหนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลืออยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม แล้ว Provident Fund ต้องเปลี่ยนไหม?
ที่เหลือไป ลงทุน Provident Fund นะครับ ปรับด้วย
อืม
อ่า Provident Fund เนี่ยก็คือเปลี่ยนเป็นตราสารหนี้จาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นตราสารหนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วอาร์
อืม
เอ็ม เอฟ เดิมเนี่ยก็เปลี่ยนจากตราสารหนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เออ เปลี่ยนจากตราสารหนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นตราสารหนี้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหุ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์
อา
ก็คือต้องเปลี่ยนทั้ง Provident Fund ทั้ง อาร์ เอ็ม เอฟ ด้วยนะครับ
ครับ
เงินฝากกองทุนตราสารหนี้จะก็จะกลายเป็นสัดส่วน สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
เราที่เหลือนะครับ เราจะไปลงทุนในกองทุนรวมอสังหาริมทรัพย์ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลงทุนในกองทุนหุ้นต่างประเทศอีก
อืม
สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับ พอแบบนี้นะครับ <coughs> ผลตอบแทนเพิ่มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเอาหน้าเกษียณขึ้นมาดู มันจะทำให้เราเนี่ยนะครับ ไม่จำเป็นต้องมีเงินต้นถึงเท่าเดิมคือ ยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับ
อืม
ด้วยความที่หลังเกษียณเนี่ยเราลงทุนด้วยผลตอบแทนที่เปลี่ยนไปจาก หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ กลายเป็นห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
นะครับ
อืม
เงินที่ต้องเตรียมหลังเกษียณเนี่ยจากเดิมต้องเตรียม ยี่สิบเจ็ด ล้าน ตอนนี้เหลือที่ สิบแปด ล้านเจ็ดแสนบาท
อืม
เหลือแค่ เอ้ย เหลือ เหลือที่ สิบแปดล้านเจ็ดแสนบาทนะ จาก ยี่สิบเจ็ด ล้านนะครับ
อา
เงินเดิมที่มีอยู่นะครับ ทรัพย์สินที่มีอยู่ประมาณ หกจุดหก ล้านเนี่ย ด้วยผลตอบแทนทบต้นที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สิบห้า ปี กรณีที่เราไม่ถอนเงินหรือว่าไม่ขายทรัพย์สินพวกนี้ออกไปเลยเนี่ย
ครับ
ไอ้ หกจุดหก ล้านเนี่ย จะกลายเป็น สิบสามจุดแปด ล้าน
อืม
นะครับ เท่ากับว่าเราต้องเก็บอีกประมาณ สี่ล้านแปด อ่า ตีกลมๆ
โอ้เบา
ห้าล้าน
ๆ เลยอืม
<coughs> ใช่ มีเวลา ห้า มีเวลา สิบห้า ปีในการหา ห้า ล้าน
ทำอย่างอื่นได้แล้ว อืม
ใช่ มันก็มีเงินที่เอาไปทำอย่างอื่นถูกไหม ถ้าสมมุติว่าวันนี้เราลงทุนด้วยผลตอบแทนใหม่ที่เข้ามา
อา
เราต้องปรับเงินใหม่ที่จะเข้ามาด้วยนะ
อา
สมมุติอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ย
ครับ
เงินที่เราจะต้องเข้ามาต่อปีก็อยู่ที่ประมาณ สองแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ก็ประมาณ สองแสนสาม
อืม
อ่า เราก็จะเห็นแล้วว่าเก็บเพื่อการเกษียณเนี่ยเหลือแค่ สองแสนสาม จากก่อนวางแผนต้องเก็บให้ได้ปีละล้านหนึ่ง
ครับ
เพราะว่าผลตอบแทนหลังเกษียณ
มันหนึ่งกว่าเออ
ก่อนเกษียณมันต่ำมากเลยอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ใช่หนึ่ง กว่าเองอืม
แล้วเงินที่เข้าใหม่มาก็อยู่ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กว่าๆนะครับ
อา
ทีนี้ <coughs> เรามาดูต่อว่าถ้าเราเห็นแล้วว่าเกษียณเนี่ยเราใช้เงินประมาณ สองแสน กว่าบาทต่อปีเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูในงบกระแสเงินสดตัวใหม่นะว่าเราจะมีเงินเหลือที่จะไปทำในส่วนที่เป้าหมายอื่นๆได้อีกหลาย
จัดการ อาจัดการเรื่องรถ
หลายเป้าหมาย
เรื่องคอนโด เรื่องประกัน อืม
ใช่นะครับ มาดูนะครับเรื่องของเป้าหมาย เอ่อ ผ่อนคอนโดที่บอกว่าต้องการจะผ่อนให้หมดก่อนอายุ
คอนโด
หกสิบ นะครับ
ครับ
ก็คือภายใน สิบห้า ปีเนี้ย พอเราไม่ได้ เอ่อ เราไม่จำเป็นต้องเก็บเงินเพื่อการเกษียณมากจนเกินไปละ เพราะว่าเรารู้แล้วเราเก็บประมาณเท่าไหร่นะครับ
อา
เราก็จะมีเงินมาผ่อนคอนโดเพิ่ม ในเคสเนี้ยผมให้ผ่อนคอนโดเพิ่มเนี่ย
ครับ
เดือนละ หนึ่งหมื่น บาท
อืม
จากเดิม สองหมื่นห้าร้อย กลายเป็น สามหมื่นห้าร้อย
ครับ
นะครับ เงินก้อนเนี้ยพอผ่อนเพิ่มเข้าไปเนี่ย หนี้ก้อนเนี้ยก็จะหมดภายใน สิบเอ็ด ปี
อืม
นะครับ ทีนี้มาดูในรายจ่ายเพื่อการออม ปัจจุบันเนี่ยนะครับ Provident Fund เขาสะสมกับสมทบเนี่ยปีละประมาณ สองแสน อยู่แล้ว
อืม
อาร์ เอ็ม เอฟ เลยไม่จำเป็นต้องลงทุนเยอะ ของเดิม อาร์ เอ็ม เอฟ ลงทุน สองหมื่น นะ ตอนนี้อาร์
อา
เอ็ม เอฟ เหลือลงทุนแค่ ห้าพัน
ครับ
เมื่อไปรวมกับ Provident Fund นะครับ อีกประมาณ สองแสน เท่ากับว่าเงินที่จะเตรียมไว้สำหรับเกษียณเนี่ยก้อนเนี้ย Provident Fund อาร์ เอ็ม เอฟ เนี่ยปีละ สองแสนหก ในขณะที่เมื่อกี้เราคำนวณแล้วว่าเราเก็บเงินตรงเนี้ยประมาณปีละ
อืม
สองแสนสาม ด้วยผลตอบแทนประมาณ
ครับ
ห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ไปถึงเป้าหมายได้นะครับ
อืม
พอเรา พอเราไม่จำเป็นต้องลงทุนใน อาร์ เอ็ม เอฟ ถึง สองหมื่น เนี่ย เหลือแค่ ห้าพัน เนี่ย เมื่อกี้ หมื่นหนึ่งก็เลยเอาไปโปะคอนโดได้
อา
ครับ
สบาย ๆ อะ อืม
สบายๆ อีก ห้าพัน เนี่ย ผมให้เขาไปลงทุนในกองทุนรวมตราสารหนี้ อันเนี้ยเป็นเงินก้อนที่เอาไว้ซื้อรถยนต์ในอีก ห้าปีข้างหน้า
อืม โอ
นะครับ
้
สมมุติว่าลงทุนปีละ หกหมื่น ห้า ปีก็คือ สามแสน แล้วเราขายรถเดิมเนี่ย ปัจจุบันรถยนต์มีมูลค่า แปดแสน ผมว่าอีกห้า
อืม
ปีเหลือสัก สามแสน ก็โอเคแล้วนะครับเท่ากับว่าเรามีเงินดาวน์ครึ่งหนึ่งอะ
ครับ
ถ้าเราจะซื้อรถล้านสอง
อืม
ดาวน์ไป หกแสน นะครับ จัดไฟแนนซ์ หกแสน เนี่ย เราผ่อนแค่ประมาณเดือนละ หมื่นหนึ่งพัน บาทเท่านั้นเอง
สบาย ๆ อีกเหมือนกัน
ใช่ ในขณะที่เงินเดือนเนี่ยในอีก ห้า ปีข้างหน้านะครับ อัตราเพิ่มของเงินเดือนของเขา เขาบอกว่าประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
ในอีก ห้า ปีข้างหน้าเนี่ย เงินเดือนของเขาก็จะประมาณสัก แสนห้า
อืม
นะครับ แสนสี่ แสนห้า เนี่ยประมาณนี้
ก็เหลือ เหลือเหลือผ่อนรถได้
ก็จะเหลือมาผ่อนรถได้ ใช่ ทีนี้เขาบอกว่าเป้าหมายอีกอันหนึ่งคือบอกว่าต้องการทำประกันสุขภาพนะ
อืม อา ต้องเพิ่มมูลค่าประกัน
ก็เลย
อืม
ไอ้เงินที่ตอนแรกเก็บไว้ในออมทรัพย์เนี่ยเดือนละ หมื่น เนี่ยก็ไม่ต้องเก็บแล้ว เพราะว่าเก็บไว้ในออมทรัพย์เรามีเงินสำรองเผื่อฉุกเฉินอยู่ หกแสน แล้วไง
อา
ไอ้เงินก้อนที่จะไปเก็บออมทรัพย์เนี่ยเราก็เอาไปซื้อประกัน ตัวนี้เป็นประกันควบการลงทุนหรือว่า Unit Link นะครับเอ่อเป็นค่ารักษาแบบเหมาจ่ายปีละ
ครับ
ห้าล้านบาท เบี้ยคงที่ตลอดอายุสัญญาคือปีละ
อืม
หนึ่งแสน ตรงนี้ก็คือสามารถเอามาหักภาษีลดหย่อนได้อีกนะครับ
อืม อ๋อ ครับ
ฉะนั้นในเป้าหมายทั้งหมดของเขาเนี่ยนะครับ ก็คือบรรลุทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวางแผนเงินสำรองฉุกเฉิน
บรรลุแล้ว
เพิ่มมูลค่าเงินออม ปลดหนี้ซื้อรถ เกษียณ
อืม
นะครับ ก็คือเป้าหมายทั้งหมดเนี่ยถูกวางแผนนะครับ ด้วยการวางแผนการเงินแบบองค์รวมนะครับ พี่ในบุญ
เออ อันนี้มันสำเร็จเลยนะครับ ถ้าเราเริ่มต้นไว้ดี แล้วเราวางแผนดีเนี่ย จบเลยนะครับ ทุกอย่างสำเร็จได้ตามที่ต้องการเลยนะครับ อืม อันนี้เกิดท่านใดสนใจนะครับ เรื่องแบบ เรื่องการวางแผนการเงินแบบองค์รวมแบบนี้นะครับ มีคำถามหรืออยากจะวางแผนเองเนี่ยครับ จะติดต่อให้คุณธนาทรช่วยดูให้เนี่ย ต้องทำยังไงครับ
ก็สามารถนะครับส่ง Messenger ข้อความเข้ามาใน Facebook ส่วนตัวผมได้นะครับ เดี๋ยวมีแถบชื่อขึ้นให้ Facebook ผมชื่อธนาทรคล่องการเขียน สะกดเป็นภาษาไทยนะครับ ก็สามารถที่จะ
อา
inbox เข้ามาพูดคุยกันนะครับ แล้วก็ผมก็จะเข้าไปตอบคำถามทุกคำถามครับ
ครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็บรรลุทุกอย่างนะครับ สำเร็จตามปรารถนานะครับ ก็ขอบคุณคุณธนาทรนะครับ ที่ลบ สละเวลามาเป็นวิทยากรให้เรานะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ